อืมเช้าวันนี้นะคะ เราจะมากินแมงกะพรุนหัวกระสุน อันนี้คือเมย์ทำแบบสไตล์จีนนะคะ อืมหอมน้ำมันงามาก ขอโรยงาเพิ่มหน่อย น้ำลายไหล อืม มันแบบ refresh มาก อืม อืม ดูเนื้อข้างในดิมีความฉ่ำมาก กินกับพริกกระเทียมคือฟินเวอร์ ใหญ่สุดในนี้เลย คำสุดท้ายแล้ว อืม อันนี้คำสุดท้ายจริงๆแหละ เอาแมงกะพรุนหัวกระสุนมาทำเมนูนี้แล้วอร่อยเวอร์ ใครมีเมนูอื่นแนะนำมาอีกก็บอกเมย์ได้นะ
ฟูฟู ร้อนอ่ะมาแบบร้อนๆเลย สิ่งนี้เขาเรียกว่าฟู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 อันนี้แหละที่ไม่อยากลอง ไม่เห็นครั้งแรกเมย์รู้สึกว่ามันเหมือนมันฝรั่งบดไม่เห็นคนแอฟริกันอะเขาใช้มือจกกินเลย ขออนุญาตใช้มือจกเลยนะคะ เข้าถึง signature layer custom โอ้ยมันร้อนมากเลยอะ ชิมรสชาติฟูฟูกัน อืมหน้าตาเหมือนมันบดแต่รสชาติ feel ข้าวเหนียวเลยอะลองกินกับแกงอันนี้ของเขาเป็นเหมือน feel แบบผัดผักขมสไตล์แอฟริกัน กินผิดอะไรยังไงอะก็ขออภัยด้วยนะคะ ลองกินครั้งแรก อืมหอมอะ อืม อืมเข้ากันอยู่นะ เป็นผัดผักขมที่มีกลิ่นของเครื่องเทศเบาๆ ตอนที่เมย์ดูคลิปเขากินอะเขาบอกว่ามันห้ามเคี้ยว ลองซิว่ามันได้ไหมถ้าไม่เคี้ยว ถ้าเมื่อกี้กลืนลงไปเลย อาจจะไม่ได้กินคำต่อไป นี่น้องเหมือนจะเป็นไข่มัสมั่นไก่บ้านเรา อืม อืม มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะ แต่แบบมันไม่คุ้นอะคือน้ำมันลอยเลยรู้สึกแอบมันไปหน่อย แค่จิ้มนะคะ อร่อยนะไม่แย่ แต่ไม่ชอบตัวนี้มากกว่าที่เป็นผักโขม สรุปมันทำมาจากอะไรอะอันเนี้ย คล้ายๆข้าวเหนียว แต่มันก็แบบแอบมีความหอมๆอะ อืม ช่วงนี้คือเมย์ติดกินขนมอันนี้มาก ขนมที่กินแล้วหยุดกินไม่ได้ รอบก่อนนะคือเมย์ลองสั่งมาแค่ไม่กี่กล่อง เมย์กินหมดภายในหนึ่งวัน รอบนี้นะเมย์ก็เลยสั่งมายกลังแบบนี้เลย น้องเป็นขนมโอ๊ตรีโอ้ข้างในจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้ เป็นรูแบบนี้เลย รูเยิบ อืม
มันมีความกรอบข้างนอก แต่ข้างในก็ยังมีความนุ่มๆของช็อกโกแลต อืม เป็นขนมที่เคี้ยวเพลินมาก มาลองสามอันกัน อืมเต็มปากเต็มคำอ่ะเมย์ไม่สามารถหยุดกินได้เลยอ่ะ อืม อืม อันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว ขออีกคำนึง สุดท้ายแล้วจริงๆ อืมเหมือนเมย์เคยเห็นเขามีขายในเซเว่นด้วย ใช่โพโคโร่อันเดียวกันปะใครเคยเห็นบ้าง
ตอนเธอมองตาและบอกว่ารักกับฉันเราไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน Girl I miss your body อยู่ในงาน
ไม่เห็นเทรนด์นี้คือกำลัง mass มาที่ต่างประเทศ เมย์จะมา create เมนูไข่ต้ม หก แบบ อันแรกนะคะเป็นรสไส้กรอกไทย น้องแหนมตุ้มจิ๋ว รู้สึกว่ายังดูไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ นี่ รสแหนมนะคะ อันต่อมานะคะจะเป็นมาม่าเกาหลีค่ะ ว้าว อุ้ยมันใหญ่กว่าไข่แล้วอะน้องยังดูไม่ค่อยเผ็ดเลยอะราดซอสเผ็ดลงไปอีกชั้น กิมจิลงไปด้วย ทุกอย่างในวันนี้เป็นของที่เมย์ชอบกินหมดเลย ต่อมาเป็นนัตโตะ ปกติคนญี่ปุ่นก็กินนัตโตะกับไข่ดิบอยู่แล้วปะน่าจะรสชาติออกมาดีเลย แต่ถ้าใครกินนัตโตะไม่ได้ก็ <laughs> ใส่ลงไป ต่อมาเมย์จะเอาเบอร์เกอร์มาใส่ เพิ่มความ healthy ด้วยผักกาดแก้ว เอานี้ใส่ลงไปใบหนึ่งเนื้อบดกับชีส ราดคัสตาร์ด ซอสมะเขือเทศด้วย ต่อมาก็เป็นของโปรดเมย์นะคะ ส้มตำ ชิมคำหนึ่ง อืม คือท็อปปิ้งแน่นมาก smoked salmon capers นะคะ เอ้า น้องไม่ให้เข้า อุ้ยอุ้ยสามลูก Finally นะคะ เสร็จแล้ว ทุกคนลองทายเล่นๆสิว่ารสชาติไหนจะออกมาอร่อยสุด Six eggs six ways มาลองไข่ต้มทั้ง หก แบบกัน อันแรกเป็นรสแหนมตุ้มจิ๋วกับพริกสด อืม อืม เผ็ดอะไม่ได้แปลกเท่าไหร่ รู้สึกว่าอร่อยเลย เจ็ดคะแนนก่อนละกัน มาม่าเกาหลีกับกิมจิ เติมซอสเผ็ดคูณสองลงไปอีก อืม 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 อันนี้อร่อย เผ็ดอะแต่อร่อยมาก สิบเต็มสิบเลยค่ะ เมย์ต้องถือกินนะคะ เพราะว่าโต๊ะเคาน์เตอร์เมย์มันเตี้ยมากเนี่ยมันจะแบบห่างจากหน้าเมย์เกิน ไข่ต้มนัตโตะว้ายมันลื่นอะ อืม อร่อยเลย สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ คำต่อมาค่ะเบอร์เกอร์ มันไม่โฟกัสอะ อืม อาจจะไม่ใส่มัสตาร์ดเยอะไปนะ มันไม่อร่อยอะเอาไปสองเต็มสิบพอค่ะตำไทยแซ่บๆพริกสามเม็ด อืม สิบสิบสิบไปเลย แซลมอนกับ capers คำสุดท้ายแฟนรอ อืม อันนี้ก็เอาไปสิบคะแนน ไม่ชอบสุดนะ น่าจะเป็นแซลมอนคำเมื่อกี้กับมาม่าเผ็ดแล้วก็ส้มตำ